ความเดิมตอนที่แล้วของ The Sims สี่ หนึ่งร้อย วันเกิดใหม่เป็นไอดอล เมื่อกิฟเริ่มจะมีชื่อเสียง จนได้ไปเล่นหนัง ในที่สุดความฝันของกิฟก็ใกล้เป็นความจริง ก่อนดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กิฟด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันต่อเลยค่ะ วันที่ เจ็ดสิบหก กิฟตื่นมาหิวไส้กิ่วหยิบของที่เหลือในตู้เย็นมากิน แล้วก็ทำธุระส่วนตัว วันนี้บิลค่าไฟมา ค่าไฟค่าน้ำไม่เท่าไหร่ แต่ภาษีที่ดินนี่สูงปรี๊ด ต่อให้ประหยัดยังไง แต่ค่าใช้จ่ายก็สูงอยู่ดี มีทางเดียวคือต้องขยันทำงานแล้วล่ะค่ะ สายๆกิฟก็ออกไปงานพบปะคนดังที่ร้าน ออคิดอะโกโก้ มาถึงปุ๊บกิฟก็ขึ้นไปที่ชั้นสอง ที่โซน วี ไอ พี แอบกังวลเหมือนกันว่าตัวเองจะดังพอหรือยัง จะเข้าไปได้หรือเปล่า แต่ก็โอ้ ในที่สุดกิฟก็ดังพอที่จะเข้ามาในโซน วี ไอ พี ของร้านได้แล้ว กิฟทำความรู้จักกับซูเปอร์สตาร์ดังระดับโลก ทั้งขอลายเซ็น ทั้งตีซี้ ขอถ่ายรูป ระหว่างคุยกันก็มีแฟนคลับของใครสักคน พยายามจะบุกเข้ามา ก็เลยโดนพี่สาวที่เป็นการ์ดเฝ้าหน้าประตูกันเอาไว้ ช่วงเย็นๆกิฟก็โทรเช็คเอเจนซี่ดูว่ามีงานอะไรเข้ามาใหม่บ้างหรือยัง โดยกิฟเลือกไปคัดตัวเป็นนักแสดงสำหรับถ่ายซีรีส์ตอนสั้น เนื้อหาของเรื่องเกี่ยวกับหมอหญิง เวลากิฟเลือกกิฟก็เน้นงานคัดตัวที่ได้ค่าตอบแทนสูงๆ จะได้โตในสายอาชีพนี้ไวๆอะนะ วันที่ เจ็ดสิบเจ็ด กิฟมาออกกำลังกายที่ยิม อะ เออ มีคนเห็นกิฟแล้วกรี๊ดสลบด้วยแหละ หรือการที่กิฟออกมาในที่สาธารณะแบบนี้จะไม่ค่อยดีหรือเปล่าเนี่ย อุ๊ย แต่ก็เป็นขวัญใจแม้แต่กับเด็กๆด้วยแบบนี้ดีเลยค่ะ บ่ายๆกิฟก็ออกมางานกรีคอน ลองร่วมลงแข่งเขียนโปรแกรมแบบขำๆ แล้วก็โดนแฟนคลับตามมาเห็นตอนส่องกระจกในห้องน้ำ อืม อะไรของเขาเนี่ย ที่แน่ๆ กลายเป็นว่าตอนนี้กิฟเริ่มมีอาการหลงตัวเองแล้วค่ะ ออกมาจากห้องน้ำกิฟก็เจอน้องหมานอนอยู่ แม้จะเป็นสายพันธุ์ผสมแต่ก็น่ารักอ่ะ จริงๆ กิฟก็อยากเลี้ยงหมาสักตัวนะ แต่ก็กลัวจะไม่มีเวลาให้เนี่ยสิ วันต่อมาวันนี้ไม่มีอะไรมาก กิฟเตรียมความพร้อมก่อนจะไปร่วมแสดง ที่ต้องทำก็คือศึกษาอารมณ์มีเสน่ห์ พัฒนาไหวพริบ และก็ตีสนิทกับผู้กำกับ แต่ละอย่างไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ แต่ไอ้ตีสนิทกับผู้กำกับเนี่ยสิ กิฟชวนคนในกองถ่ายมาเที่ยวเล่นที่สวนสาธารณะ ซึ่งเขามากันสามคนน่ะ สงสัยเวลาชวนต้องชวนแบบกวาดๆ เพื่อที่จะได้ไม่ดูจริงจังกับการเข้าหาผู้กำกับมากเกินไป อยู่ที่สวนสาธารณะแล้วมันดูวุ่นวาย กิฟก็เลยชวนพวกเขาย้ายมาอยู่ที่บ้านแทน ไหนๆก็มากันแล้ว กิฟก็เลยทำ beef Wellington เมนู signature ของเชฟกอร์ดอนแรมซี่เลี้ยงทุกคนซะเลย วันที่ เจ็ดสิบเก้า กิฟออกไปสตูตั้งแต่ เก้าโมงเช้า ว้าว ดูฉากพวกนี้สิคะ จำลองโรงพยาบาลจริงๆด้วย กิฟมาทำผมจากอาเจ๊คนเดิม คราวนี้เป็นลุคหางม้า เอาจริงๆ ลุคนี้ก็ไม่เลวนะ แล้วกิฟก็มาเปลี่ยนไปชุดกาว อ๋อ ชุดกาวทำให้กิ๊บดูอ้วนแฮะ น่าจะเป็นเพราะไฟหน้าใหญ่ละมั้ง เตรียมตัวพร้อมกิ๊บก็ไปรายงานผู้กำกับก่อนจะไปขึ้นแสดง เรื่องราวของซีรีส์ในสัปดาห์นี้ คุณหมอหญิงที่จริงจังกับการทำงานกำลังโต้เถียงกับคนไข้ที่ไม่ดูแลตัวเอง จนทำให้ไม่ยอมหายสักที แต่ถึงแม้เบื้องหน้าจะเป็นคุณหมอที่ดุดันไม่เกรงใจใคร จริงจังกับงานขนาดนี้ แต่เธอก็เป็นคนมีเสน่ห์กับพยาบาลสาวที่ทำงานด้วย เธอรักษาคนไข้จนหายได้อย่างง่ายดายแล้วก็มีความรักอย่างลึกซึ้งกับนางพยาบาล ทว่าหลังจากจูบกับพยาบาล หมอสาวก็รู้สึกแปลกๆ เธอหัวใจวายเฉียบพลันเพราะยาพิษที่พยาบาลสาวทาไว้ที่ลิปสติก แต่พอพิษไซยาไนด์นั้นไม่มากพอ เธอก็เลยรอดตายมาได้ ช่างเป็นเรื่องราวซีรีส์ที่สุดแสนจะเข้มข้นจริงๆ จบงานนี้กิ๊บก็ได้ค่าตัวมา ห้าพันหกร้อยสิบเก้า บาทแน่แถมแต้มความดังสูงขึ้นมาก แบบนี้แหละค่ะ เส้นทางแห่งดวงดาวละ และเนื่องจากตอนใส่ชุดกาวมันทำให้กิ๊บรู้สึกว่าตัวเองอ้วน กิ๊บก็เลยแวะมาที่โรงยิมหลังเลิกกอง เพื่อมาออกกำลังกายอย่างสุดชีวิต วิ่งเท่าไหร่พุงมันก็ไม่ยุบสักที กิ๊บอาจจะไม่ได้อ้วนก็ได้นะ แต่แบบคนข้างๆผอมไป ไม่ก็เพราะไฟหน้ามันมีมากเกินไป ตอนนี้กิ๊บสามารถอัพแต้มความดังได้เพิ่มอีกสองแต้ม กิ๊บก็เลยเลือกชื่อนี้การันตี ที่ช่วยเพิ่มเครดิต โดยที่กิ๊บไม่ต้องไปคัดตัวเพื่อรับบทแล้ว สมัครไปที่ไหนใครๆก็อยากจะจ้างมาร่วมงาน กับอีกอันนึงก็คือคืนกำไรให้แฟนคลับ โดยกิ๊บสามารถบริจาคของส่วนตัวให้กับแฟนคลับได้ วันที่ แปดสิบ กิ๊บกะว่าจะพักงานสัก สองสาม วัน แต่จู่ๆเอเจนซี่ก็โทรมาบอกว่ามีโอกาสพิเศษเข้ามา พอดูแล้วเห็นว่าเป็นการคัดตัวนักแสดงนำ หนังแนวโรแมนติกแบบย้อนยุค แถมค่าตอบแทนสูงถึง หกพัน กว่า แบบนี้ไม่รับก็คงไม่ได้ พอรับงานแล้วกิ๊บก็โทรชวนโซเฟียให้มาช่วยซ้อมบทละครยาวๆ ถึงตอนแรกเราจะเป็นคู่หูร่วมวงไอดอลกัน แต่ตอนนี้แม้เส้นทางเดินของเราจะต่างกัน แต่เราก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอ น่ารักเนาะ เช้าวันต่อมากิ๊บแวะไปที่บ้านข้างๆ หาคนช่วยซ้อมบทโรแมนติกเพิ่ม ดีจริงๆเลยค่ะที่เพื่อนย้ายมาอยู่บ้านข้างๆเนี่ย ตกเย็นกิ๊บก็ออกไปร้องเพลงให้แฟนคลับฟัง สถานที่เดิม แต่อะไรๆมันไม่เหมือนเดิม กิ๊บยังจำวันแรกๆที่กิ๊บมายืนร้องเพลงอยู่ตรงนี้แล้วไม่มีใครสนใจได้เลย จากตอนนั้นที่ร้องเพลงไม่เก่ง จนมาถึงตอนที่ร้องเก่งแล้วก็ยังไม่ได้รับความสนใจ แต่ดูตอนนี้สิคะ ชื่อเสียงนี่มันเปลี่ยนใจคนได้จริงๆแฮะ วันที่ แปดสิบสอง กิ๊บซื้อโดรนบันทึกภาพมาลองใช้ แล้วก็ออกไปตกปลาเพื่ออัด footage สำหรับใช้ตัดต่อ เอาจริงๆ กิ๊บก็ยังงงๆกับการทำอะไรแบบนี้อยู่เลย แม้ชาติก่อนกิ๊บจะเป็นยูทูบเบอร์ แต่ก็ไม่เคยใช้โดรนอัด footage มาก่อนอะตกเย็นกิ๊บก็มาที่สตูดิโอเพื่อถ่ายละคร ทรงผมคราวนี้เป็นแนวยุคกลางตามธีม แน่นอนชุดเองก็เหมือนกัน หลังจากซ้อมบทเสร็จ กิ๊บก็มาแจ้งผู้กำกับว่าพร้อมแล้ว เรื่องราวคราวนี้ก็คือ หญิงสาวสูงศักดิ์มีคู่หมั้นเป็นชายหนุ่มฐานะทางบ้านพอๆกัน เวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่น พวกเราก็มักจะสร้างภาพว่ารักกันดี แต่จริงๆแล้วเราไม่ถูกกันเป็นอย่างมาก ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะหญิงสาวสูงศักดิ์กำลังตกหลุมรักกับชายหนุ่มฐานะต่ำต้อย ถึงแม้ทั้งสองคนจะฐานะต่างกัน แต่ด้วยความรักที่เธอมีให้เขา เธอจึงยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อเขาได้ และสุดท้ายทั้งสองคนก็อยู่กันอย่างมีความสุข จบงานครั้งนี้ออกมาดีมาก กิ๊บก็เลยได้ค่าตัวตั้งหมื่นสามแน่ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปอีกไม่นานกิ๊บต้องเป็นซุปเปอร์สตาร์แน่ๆเลย วันที่ แปดสิบสาม กิ๊บมาผ่อนคลายด้วยการวาดรูปเล่น วาดไปได้ไม่นานบิลค่าบ้านก็มา แต่ไม่เป็นไรค่ะ ค่าใช้จ่ายไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป ค่าบ้านสูงแค่ไหนกิ๊บก็จ่ายไหว แต่ว่าชีวิตจะทำงานตลอดก็คงไม่ได้ กิ๊บกะว่าจะพักผ่อนสัก สองสาม วัน ทว่าในตอนที่กิ๊บกำลังจะเดินไปนอนกลางวันอยู่นั่นเอง จู่ๆเอเจนซี่ก็โทรมาบอกว่ามีงานด่วนที่เป็นโอกาสพิเศษมากๆ ให้กิ๊บรีบไปคัดตัวโดยเร็วที่สุด และด้วยความที่เป็นสาวบ้างาน กิ๊บก็เลยขอดูรายละเอียดงานทันที งานต่อไปมีสามเรื่องให้เลือก อันที่กิ๊บสนใจเป็นพิเศษก็คือนักแสดงนำเรื่อง ท่วงทำนองแห่งเมืองใหญ่ ที่เป็นละครเวทีสุดดังเอามาทำใหม่เป็นหนังจอเงิน ดูแล้วน่าจะเป็นโอกาสพิเศษ ค่าตัวขั้นต่ำ หกพันห้าร้อย แถมถ้าละครปังก็อาจจะได้เยอะกว่านี้เป็นเท่าตัว กิ๊บก็เลยรับงานอย่างช่วยไม่ได้ กิ๊บนอนพักตื่นมาช่วงค่ำๆ ด้วยความเหงาหรืออะไรก็ไม่รู้ กิ๊บลองโทรไปบริการรับอุปการะสัตว์เลี้ยง อืม มีน้องหมามากมายหลากหลายสายพันธุ์ แต่พันธุ์ที่กิ๊บอยากได้คือไซบีเรียนเนี่ยสิ ว่าแต่ไอ้เจ้าตัวนี้ ชื่อคุ้นๆนะเนี่ยเราอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้เดี๋ยวกิ๊บค่อยโทรอีกทีก็ได้ค่ะ คิดว่ามันน่าจะมีน้องหมาสายพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาทุกวันนะ วันที่ แปดสิบสี่ เนื่องจากอีกหลายวันกว่าจะถึงเวลาเปิดกล้องถ่าย กิ๊บก็เลยชวนเพื่อนๆมาผ่อนคลายที่สปา กิ๊บเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็เข้าคอร์สเรียนโยคะเพื่อความสงบใจ ชาติก่อนกิ๊บก็เคยเข้าเรียนโยคะแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่แบบไม่ค่อยไหวอะปวดเมื่อยกล้ามเนื้อไปหมดทั้งตัว แต่จริงๆมันทำแล้วดีนะคะ มันไม่ได้แค่ฝึกสมาธิ มันยังได้สุขภาพด้วย แต่ชีวิตกิ๊บในชาติก่อนไม่ค่อยจะชอบออกกำลังกายเท่าไหร่อะค่ะ กิ๊บเล่นโยคะเสร็จกิ๊บก็มาทำสปาเท้า ทำ อะ เดี๋ยวนะ What? ทำไมนั่งท่านี้ล่ะ ฮัลโหล นี่คืออะไรก่อน เอ้า พอหมุนมาอีกด้านกลับมาเป็นปกติแล้ว อะไรวะ ทำสปาเท้าเสร็จกิ๊บก็มานวดผ่อนคลาย โอ้ เห็นแบบนี้แล้ว อยากไปนวดบ้างอ่ะ ใครเคยนวดจะรู้เลยนะคะว่ามันฟินขนาดไหน ส่วนใครไม่เคยกิ๊บแนะนำให้ลองสักครั้งในชีวิตนะคะ วันที่ แปดสิบห้า กิ๊บมาลองทำอะไรใหม่ๆ เริ่มจากซื้อเซ็ตคอมสำหรับตัดต่อคลิปมาวางไว้ในห้องนอน แล้วลองเอา footage ที่อัดผ่านโดรนมาลองตัดต่อ พอตัดคลิปเสร็จก็อัพคลิปลงไป ได้เงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อืม มันเป็นงานของชาติที่แล้วกิ๊บขอไม่ทำต่อก็แล้วกันนะในชาตินี้เนี่ย พอหนึ่งทุ่มกิ๊บก็ไปที่สตู แต่งหน้าเซ็ตทรงผมเสร็จ คราวนี้เป็นสไตล์สาวร่วมสมัย ให้อารมณ์กระฉับกระเฉงหน่อยๆ ซ้อมการแสดงสักพักก็ได้เวลาถ่ายจริง เรื่องราวของหญิงสาวที่มีความรักในวันฝนพรำ เธอกับชายหนุ่มสัญญาว่าจะรักกันตลอดไป ความรักนั้นทำให้เธอมีความสุขมาก แม้จะเป็นวันที่ฝนตก แต่เธอก็ยังคงสดใสร่าเริง ล่าเริง ล่าเริง อือหือ ล่าเริงเกินไปไหมเนี่ย เอาใหม่
Zagadoo Rangu, Zagadoo Yibs, Do a floof, Yabba horn floof, Sepane Yetzi,
เธอร้องเพลงรักแสดงออกถึงความสุขของเธอ เธอรวบรวมความกล้าแล้วก็มาบอกแม่ของเธอว่าเธอกำลังมีความรัก และคุณแม่ก็ยินดีกับเธอด้วย เรื่องราวก็จบลงอย่างมีความสุข จบการแสดงกิฟได้เงินมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท พร้อมกับชื่อเสียงและเรตติ้งที่ดีขึ้นเรื่อยๆ วันที่ แปดสิบหก ได้เวลาวนกลับมาเทศกาลเก็บเกี่ยวอีกครั้ง แต่พอโตแล้วกิฟก็ไม่ค่อยได้สนใจเทศกาลพวกนี้เท่าไหร่แล้วค่ะ กิฟโทรหาบริการรับอุปการะสัตว์เลี้ยงอีกครั้ง ครั้งนี้ก็ไม่มีหมาพันธุ์ไซบีเรียน เฮ้ย แต่ตัวนี้น่ารักอ่ะ พันธุ์ยอร์กเชียร์เทเรีย ชื่อน้องวาฟเฟิลด้วย น่ารัก เอ๊ะหรือว่าเราจะเอาตัวนี้เลยดีนะ แต่กิฟก็อยากได้ไซบีเรียนอ่ะ เดี๋ยวกิฟขอคิดอีกทีแล้วกันนะ กิฟเดินออกมาพื้นที่ส่วนกลางของหมู่บ้าน ตรงนี้มีแปลงปลูกผักด้วย เอาจริงๆกิฟก็อยากจะเป็นชาวนาอะไรแบบนี้นะ ถ้าแก่แล้วเป็นดาราไม่ไหว เกษียณตัวเองแล้วไม่อยู่ชนบทก็ไม่เลวเนาะ กิฟกลับบ้านมาลองโทรเช็คบริการจัดงานอีเวนต์ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่างานอีเวนต์ต่างๆ ถ้าอยากจัดต้องโทรติดต่อ organize แบบเนี้ย มีทั้งงานเลี้ยงน้ำผลไม้ งานเลี้ยงวันเด็ก งานวันเกิด งานปาร์ตี้ค้างคืน งานแต่ง งานท่องเที่ยวปีนเขา และอื่นๆอีกมากมาย เอาเป็นว่ากิฟเลือกจัดงาน meeting แฟนคลับก็แล้วกัน พอถึงเวลาเริ่มงาน กิฟก็มานั่งเล่นเปียโนระหว่างรอแฟนๆเดินทางมาถึง ดู skill การเล่นของกิฟซะก่อน เล่นห่วยขนาดนี้ แฟนคลับก็ยังชม เห็นแล้วน้ำตาจะไหล คนดังนี่ทำอะไรก็ปังไปหมดเลยแฮะ อะ อะไรเนี่ย โฮชิบอกว่า อยากจะให้อะไรมันชัดเจนกว่าเดิม เธออยากจะขอกิฟเป็นแฟนได้ไหม เดี๋ยว อยู่ๆจะมาขอเป็นแฟนแบบนี้ได้ไงอ่ะ ไม่ได้ ขอโทษนะ แต่มันไม่ได้อ่ะ โอ๊ย ดูทำหน้านี่โอ๊ยเราขอโทษ แต่ดูเหมือนโฮชิจะยังไม่ละความพยายาม เพราะนางเดินย้อนกลับมาใหม่ แล้วก็ถามกิฟว่า Gibpuri ช่างดีเหลือเกิน ขอเป็นเพื่อนสนิทได้ไหม โอ้ อันนี้ อันนี้ได้แน่นอนอยู่แล้ว กิฟดูแลแฟนๆต่อจนจบงาน พอกลับบ้านกิฟก็มาทำอาหารมื้อใหญ่เพื่อฉลองวันเทศกาลเก็บเกี่ยว เริ่มจากการหั่นปลาเป็นชิ้นๆ แล้วก็เอาปลาไปย่างในกระทะ ว่าแต่ทำไมเวลาย่างมันเหลือแค่ชิ้นเดียวล่ะเนี่ย ย่างเสร็จเทออกมาก็ แล้วทำไมจากปลาเป็นชิ้นกลายเป็นปลาสองตัวแบบไม่หั่นด้วย แล้วแซลมอนเมื่อกี้มันหายไปไหน นอนตื่นมาอีกวันกิ๊บก็โทรไปศูนย์อุปการะสัตว์เลี้ยง อืม วันนี้ก็ไม่มีน้องหมาไซบีเรียนฮัสกี้ แถมพันธุ์ที่ชอบรองลงมาก็ไม่มี คงต้องดูพรุ่งนี้อีกวันนึง ถ้าไม่มีกิ๊บว่าจะรับแมวมาเลี้ยงแทนแล้วล่ะ กิ๊บโทรไปเช็คงานแสดง คิดว่าอีก หนึ่งถึงสอง ครั้งกิ๊บน่าจะบรรลุเป้าหมาย เป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกได้ ครั้งนี้กิ๊บเลือกงานแสดงเป็นหนังแนวซุปเปอร์ฮีโร่ สิ่งที่ต้องทำก่อนขึ้นแสดงก็มีสามอย่าง ครั้งนี้ค่อนข้างท้าทาย กิ๊บต้องศึกษาอารมณ์โกรธเพื่อที่จะแสดงฉากโกรธได้สมจริง จะว่าไปนอกจากตอนเด็กๆกิ๊บก็ไม่เคยเห็นตัวเองโกรธอีกเลย กิ๊บแวะไปที่บ้านของเหล่าอดีตคุณครูอนุบาลที่ตอนนี้เกษียณกันแล้ว ไปนั่งคุยเรื่องการเมืองโต้เถียงกันอย่างจริงจังกะว่ามันต้องได้โมโหกันไปข้างแหละ สวัสดีค่ะคุณครูหมี แหมใส่เสื้อส้มๆแบบนี้ ส้มรักพ่อใช่ไหมคะ หนูเองถึงจะใส่เสื้อสีแดงอย่างนี้แต่หนูก็เลือกส้มเหมือนกันนะ เอ้า จริงดิ อายุอย่างครูก็เลือกสีส้มเหมือนหนูเลยเหรอ เอาถ้าอย่างนี้จะเถียงกันยังไงวะเนี่ย เอางี้ละกันคุยเรื่องรัฐบาลชุดก่อนอะอย่างนี้ได้ไหมไปไปมามาทำไมมีแต่คุณครูโรงเรียนอนุบาลที่โกรธล่ะ กิ๊บไม่มีความโกรธเลยสักนิด เออถ้าไม่โกรธก็ศึกษาความโกรธไม่ได้ด้วย กิ๊บอยู่อย่างนั้นทั้งวันก็ไม่โกรธเลย อะไรตัวกิ๊บจะต้านทานความโกรธได้ขนาดนี้ก็ไม่รู้ เอาเป็นว่ากิ๊บยอมแพ้ แล้วก็แวะไปออกกำลังกายที่ยิมแทนละกัน วันที่ แปดสิบแปด กิ๊บโทรไปที่ศูนย์อุปการะสัตว์เลี้ยงอีกรอบ และในครั้งนี้ในที่สุดกิ๊บก็เจอลูกหมาพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ ไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะ กิ๊บรีบเลือกน้องทันที วางสายปุ๊บก็มีผู้ชายใส่สูทมายืนอยู่ในบ้าน ตอนแรกแอบหลอนนะเนี่ย พี่แกเล่นเข้ามายืนแบบนี้เลยเหรอ แต่พอเห็นว่าพี่แกเอาน้องหมามาส่งแบบนี้ก็ค่อยโอเคหน่อย ก่อนจะ confirm รับน้องมาเลี้ยงกิ๊บต้องทำความรู้จักกับน้องสักนิดนึงก่อน พอมั่นใจแล้วว่าดูแลน้องได้กิ๊บค่อย confirm อีกครั้ง ชื่อเก่าของน้องคือโมชิ บังเอิญมาก เพราะงั้นเอาเป็นว่ากิ๊บตั้งนามสกุลให้น้องว่าโมชิเหมือนกันละกัน จะได้เป็นโมชิโมชิ พอรับน้องมาน้องโมชิก็ใช้เวลาดมกลิ่นวิ่งสำรวจบ้านไปทั่ว เดี๋ยวเราก็น่ารักน่าเอ็นดู ตอนนี้น้องยังเล็กอยู่ไม่รู้ว่าอีกกี่วันน้องจะโต ตกเย็นกิ๊บชวนเพื่อนมาเที่ยวเขตหิมะบนภูเขาโคโมเรบิ เพราะเดี๋ยวค่ำๆจะมีเทศกาลหิมะ เนื่องจากมาถึงก่อนเวลากิ๊บก็เลยมาเล่นสกีรอ สวัสดีค่ะพ่อหนุ่มแหม มองก็ด้วยห่างตาใช่นะ เฮ้ยแบบนี้ต้องเช็คอินก่อนแล้วว่าเรามาถึงแล้ว โอเค พร้อม อ่า สกีครั้งแรก เอ้ย อู้วิตายแล้วมุมนี้ เห็นแล้วอยากเล่นจริงๆเลยอ้า โอ้เล่นครั้งแรกล้มก้นจำเบ้า ตกเย็นมีการจุดพลุแล้วก็เริ่มเปิดไฟ กิ๊บไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าเทศกาลนี้ให้ทำอะไร แต่ที่รู้ๆก็คือบรรยากาศดีมาก ในงานมีตู้กดน้ำ ร้านค้าแผงลอยที่เป็นอาหารญี่ปุ่น ก็ไม่ได้หิวหรอกนะคะ แต่ก็สั่งราเมงไข่มาลองชิมดู อากาศหนาวๆ มันก็ต้องกินราเมงร้อนๆนี่แหละ เห็นแล้วอยากไปฮอกไกโด จากนั้นกิ๊บก็ไปอบอุ่นร่างกายด้วยการลงไปแช่ในบ่อออนเซ็น อาวาเองก็ตามมาด้วย แต่พวกเราลืมล้างตัวก่อนมาลงบ่อ ทำให้น้ำเปลี่ยนสีเลย สมจริงเกินไปไหมเนี่ย โอ้ย แต่เห็นแบบนี้ก็ฟินไม่ไหวอะอยากไปแช่น้ำพุร้อน วันที่ แปดสิบเก้า กิ๊บมีถ่ายงานตอนเที่ยงๆทรงผมกับชุดคราวนี้อย่างแจ่ม หนังที่ถ่ายคราวนี้เป็นแนวซูเปอร์ฮีโร่ ซึ่งกิ๊บบอกตรงๆว่ากิ๊บตีความเนื้อเรื่องไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่น่าจะอารมณ์ประมาณว่ากิ๊บต่อสู้กับฮีโร่ที่ทรยศหักหลังพวกพ้อง พอชนะก็ดื่มฉลอง จบงานก็ได้เงินมาอีกหมื่นกว่าๆ กลับมากิ๊บก็ให้อาหารน้องโมชิงุยดูท่าตอนน้องกินอาหารซะก่อน น่ารักโคตร ว่าแต่กินหมดได้ยังไงก่อนเนี่ย เดี๋ยวก็ท้องแตกพอดีหรอก วันต่อมากิ๊บถ่ายวิดีโอตอนร้องเพลงของตัวเอง แล้วเอเจนซี่โทรมาชวนให้รับงานต่ออีกแล้ว เอาเป็นว่าครั้งนี้กิ๊บเลือกรับงานแนวราชวงศ์ยุคโบราณก็แล้วกัน จากนั้นกิ๊บก็มายืนถ่ายคลิปเป็นคอนเทนต์แนวเล่าเรื่อง แล้วก็เอามานั่งตัดต่อยาวๆทั้งวัน และในตอนนั้นเอง อยู่ๆโฮชิก็โทรมา พอรับสายนางก็บอกว่า อะอาจจะฟังดูบ้าไปหน่อยนะ ฉันรู้ดีว่าเราเป็นเพื่อนกัน เอาล่ะ เข้าเรื่องเลยนะ หนึ่ง สอง สามฉันฉันชอบเธอ <sighs> บอกออกไปได้สักทีนะเราเนี่ย อืม ก็ เธออยากจะออกไปข้างนอกกับฉันไหม เธอน่ะเจ๋งสุดๆเลยนะ ฉันอยากจะใช้เวลาอยู่กับเธอมากกว่านี้หน่อย ได้ไหม โอ้ my god โฮชิ อะไรเธอจะยึดติดกับฉันขนาดนี้คราวก่อนก็สารภาพรักไปทีนึงแล้ว เอาไงดีอะกิ๊บแพ้คนขี้ตื้อซะด้วย เอาเป็นว่าไว้ลองเดทดูก่อนก็ได้เลยเนาะ แต่ไม่ได้ไปวันนี้หรอกนะเพราะกิ๊บยังทำงานไม่เสร็จเลยอะเช้าวันที่ เก้าสิบเอ็ด กิ๊บสังเกตเห็นว่าตัวเจ้าน้องโมชิสภาพเน่ามาก กิ๊บก็เลยซื้ออ่างอาบน้ำแล้วก็พาน้องมาอาบ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะว่าทำไมอาบด้วยฝักบัวไม่ได้ และในตอนที่กิ๊บกำลังซ้อมการแสดงอยู่นั่นเอง โมชิก็เปลี่ยนช่วงวัย พอมาดู โอ้โห ตัวใหญ่โคตร เปลี่ยนร่างปุ๊บมันตัวใหญ่ขนาดนี้ก็เกินไปนะบางทีอะแต่ที่แน่ๆ ตัวใหญ่ขนาดนี้กอดได้เต็มไม้เต็มมือมาก กิ๊บสอนโมชิให้รู้จักคำสั่งนั่งคอย แล้วก็เทอาหารให้น้องกิน เออ มันต้องไซส์นี้นี่ถึงจะเหมาะกับการกินอาหารหน่อย ดูไม่ได้เยอะไปอะนะ ว่าแต่น้องกินไประแวงไปทำไมเนี่ยกลัวใครไม่แย่งแล้วไงฮะ วันที่ เก้าสิบสอง กิ๊บถ่ายรูปโมชิ แล้วก็เอาไปแปะกรอบไว้ข้างหัวนอน แหมดูไม่ค่อยเห่อลูกเลยนะคะเนี่ย เล่นกับน้องโมชิอยู่สักพักหนึ่งกิ๊บก็คิดขึ้นได้ว่า กิ๊บควรจะพาน้องออกไปเดินเล่นข้างนอก แต่สงสัยโมชิจะตื่นเต้นไปหน่อยค่ะ น้องดีใจจนขี้เลียราเต็มไปหมดเลย กิ๊บเก็บอุจิน้องขึ้นมา แล้วก็ปิ๊งไอเดียแปลกๆ กิ๊บรีบเดินออกมานอกบ้าน ทักทายผู้ชายที่บังเอิญเจอกัน จากนั้นกิ๊บก็ให้ของขวัญเขาเป็นอุนจิสดใหม่ของน้องโมชิ โอเคนี่จ้ะ โอ้อะไรนะอ้อนี่มันขี้นี่นะ โอ้โห ผมชอบมากเลยอ่ะ คุณ Gibpuri ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมขอมอบดอกไม้แห่งรักตอบแทนขี้ของคุณ รับไปสิครับนี่คือความรู้สึกจากใจของผม ชอบเฉย บ้าไปแล้วโลกใบนี้ ชอบมาเอาไปอีกก้อนเลยไป โอ้ ให้ผมอีกก็เหรอ โอ้ ขี้อีกแล้ว ผมดีใจเหลือเกิน แบบนี้ไม่ได้การแล้ว ได้ขี้จาก Gibpuri มาตั้งสองก้อน ต้องรีบอัพลงเน็ตอวดคนอื่นหน่อยแล้ว ช่วงสองทุ่มกิ๊บมีถ่ายละคร จัดการแต่งหน้าแต่งผมแต่งชุดเสร็จก็ขึ้นแสดง เรื่องราวคราวนี้กิ๊บรับบทเป็นราชินีของอาณาจักรแห่งหนึ่ง กิ๊บจัดการกับเจ้าชาย และได้ครองรักกับเจ้าหญิง เป็นราชินีที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร แสดงจบก็ได้เงินมาหมื่นสามพอกลับมาบ้านกิ๊บก็สามารถอัพค่าความดังเพิ่มอีกสองแต้ม คราวนี้กิ๊บก็เลยเลือกเกี่ยวกับเส้นสายทั้งหมดเลย พอเช้ากิ๊บตัดสินใจโทรชวนเพื่อนไปพักร้อน ตอนแรกว่าจะไปเที่ยวทะเลแต่ไม่รู้ทำไมมันไปไม่ได้อ่ะ กิ๊บก็เลยต้องเลือกไปเที่ยวป่าแทน กิ๊บจองห้องที่มีเตียงพอสำหรับทุกคน จองไปสองคืนราคาพันสี่ออกคนเดียวโคตรป่า ชั้นบนมีเตียงครบสำหรับทุกคน ชั้นล่างก็มีพื้นที่ส่วนกลางให้ใช้ร่วมกัน กิ๊บทำอาหารแล้วก็เรียกทุกคนมากินเป็นอย่างแรก เดินทางมาถึงเหนื่อยๆก็ต้องกินอะไรเติมพลัง ว่าแต่เดี๋ยวนะ โซเฟียทำไมเธอแก่แล้วเนี่ย โอ้ เธออายุมากกว่าฉันไม่เท่าไหร่เอง กาลเวลาช่างผ่านไปเร็วจริงๆ กินเสร็จกิ๊บก็เข้าป่า เดินไปที่ประตูที่มีเถาวัลย์พันเกี่ยว ใช้มีดมาเชเต้ ฟันเถาวัลย์ออกก่อนจะเดินเข้าไปสำรวจด้านใน นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่กิ๊บมาเดินป่า กิ๊บก็เลยถ่ายวิดีโอเก็บเอาไว้ด้วย แต่เอาจริงๆ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าในป่ามีอะไรให้เที่ยว เดินเดินไปอาจจะเจอคอนเทนต์ก็ได้มั้ง เอ้า โมชิ ตามแม่มาด้วยเหรอลูก กิ๊บเดินมาเจอประตูเถาวัลย์อีกแห่ง ในตอนที่กิ๊บพยายามจะฟันมันทิ้งอยู่นั่นเอง อ้าวเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ย เดี๋ยว ติดไฟได้ไง ตาย ตายไม่ได้ตายไม่ได้ตายไม่ได้ เอาไงเอาไงอะดับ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  เออ เออ ดับไฟอย่างนี้ได้แล้ว โอ้โห แล้วตัวโคตรสภาพเน่ามาก รู้ว่าเน่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไป จัดการไอ้เถาวัลย์นี่ก่อนละกัน โอ้โห ตอนแรกตกใจนึกว่าจะตายซะแล้ว หิ่งห้อยบ้าอะไรทำไมมันมีไฟมาติดได้ ถ้าบอกว่าเป็นลูกไฟวิญญาณยังพอเข้าใจได้มากกว่า ยิ่งเดินต่อไปสภาพกิ๊บก็ยิ่งเละ แถมแมลงก็เยอะ เดินป่าไม่เห็นจะสนุกตรงไหนเลย สงสัยทางนี้จะไม่ใช่แนวของกิ๊บจริงๆ กิ๊บตัดสินใจยอมแพ้แล้วก็เดินกลับ สภาพกิ๊บว่าแย่แล้ว โมชินี่แย่กว่าอีก วันต่อมากิ๊บตื่นมากินแซนด์วิชขนมปังกับเพื่อนๆ ส่วนโมชิก็เดินป่วยออกมาจากป่า แล้วด้วยความเป็นห่วงกิ๊บก็เลยว่าจะพาโมชิไปโรงพยาบาล แต่ทว่าในตอนที่กำลังพักร้อนอยู่ไม่สามารถออกไปที่อื่นนอกโซนได้ ถ้าจะไปก็คือต้องยกเลิกการพักร้อนทันที เพื่อไม่ให้กระทบกับเพื่อนๆ ช่วยไม่ได้ค่ะ กิ๊บก็เลยต้องให้โมชิอดทนอีกสักหน่อย วันนี้ทั้งวันกิ๊บก็เลยใช้ไปกับการทำกิจกรรมตกปลากับเพื่อนๆ ตกเย็นมีร้านอาหารของคนท้องถิ่นขายให้กินด้วย โอ๊ย แล้วดูน้องโมชิสิ ที่น่ารักทั้งน่าสงสาร อดทนอีกวันนะลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้กลับบ้านแล้ว ไหนๆก็มาต่างจังหวัดแล้วทั้งที กิ๊บก็ต้องเพิ่มฐานแฟนคลับที่นี่ด้วย วันที่ เก้าสิบห้า วันสุดท้ายของการพักร้อน ก่อนจะเดินทางกลับกิ๊บตื่นแต่เช้ามาเตรียมอาหารให้กับทุกคนกินทว่าสงสัยเพราะยังเมาขี้ตา กิ๊บพลาดทำไฟไหม้ ตื่นตระหนกตกใจอยู่สักพัก พวกเราก็รีบวิ่งออกมาในที่ปลอดภัย พอพวกคุณพนักงานดับเพลิงเสร็จ เอ่อ เดี๋ยวนะ เขาทำอะไรของเขาเนี่ย เอาเป็นว่าก่อนจะถูกปรับเรื่องทำครัวไฟไหม้ กิ๊บรีบเผ่นออกมาก่อน กลับมาที่บ้านปุ๊บกิ๊บก็รีบพาโมชิไปอาบน้ำก่อนจะพาไปที่โรงพยาบาลสัตว์ต่อพอให้คุณหมอดูอาการเหมือนว่าน้องจะไม่ได้เป็นอะไรมาก แค่ป่วยเพราะถูกกระรอกกัด คุณหมอถามว่าจะเอายาแบบถูกหรือแบบแพง กิ๊บไม่อยากให้น้องป่วยนานก็เลยเลือกแบบแพง ยาดีๆหายทันทีไปเลย โอเค หายแล้วนะคนเก่ง วันต่อมาอากาศแย่มาก กิ๊บใช้เวลาไปกับการวาดรูปเพื่อขายรูปให้หอศิลป์จนในที่สุดกิ๊บก็ดาวขึ้น กลายเป็นคนดังระดับห้าดาว เป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลก กิ๊บลองเช็คปฏิทินดู วันนี้จะมีงานดวงดาวจรัสฟ้าอวอร์ดหรืองานมอบรางวัลคนดังประจำสัปดาห์พอดี เพิ่งจะได้ขึ้นเป็นซุปเปอร์สตาร์ไม่รู้ว่าจะได้รางวัลเลยไหม แต่ก็แอบคาดหวังอยู่นะตกเย็นกิ๊บใส่ชุดราตรีแล้วไปที่งาน ในงานครั้งนี้อาวาได้รับเลือกให้เป็นพิธีกรด้วย บังเอิญมาก กิ๊บรีบเดินไปนั่งเพื่อฟังการประกาศผล อาวาดูจะตื่นตื่นเวทีนิดหน่อย แม้จะเป็นลูกบุญธรรมของซูเปอร์สตาร์แต่นี่คงเป็นครั้งแรกของเธอที่ได้มาทำอะไรบนเวทีแบบนี้ละมั้ง ว่าแต่เจ้านี่จะสบายเกินไปไหมเนี่ย กิ๊บอยู่จนงานจบ แต่ก็ไม่ได้รางวัลเลยสักรางวัล แอบ fail เหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกกิ๊บนึกว่ากิ๊บเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกแล้วกิ๊บจะได้รางวัลซะอีก เอาเถอะแค่เป็นซูเปอร์สตาร์แบบนี้ก็ถือว่าภารกิจหลังกลับมาเกิดใหม่ของกิ๊บสำเร็จแล้วล่ะ วันที่ เก้าสิบเจ็ด เนื่องจากเป็นช่วงสุดท้ายแล้ว กิ๊บก็เลยอยากจะใช้เวลาไปกับการพักร้อน กิ๊บเลือกเดินทางไปเที่ยวหมู่เกาะซูรานี่ แน่นอนว่าต้องชวนเพื่อนๆมาหลายๆคน ทว่าพอมาถึง อื้อหือมรสุมเข้า จบเลยค่ะการมาตากอากาศที่แสนจะสดใสที่กิ๊บอยากได้ กิ๊บเข้ามาหลบฝนด้านใน ไม่มีอะไรให้ทำก็เลยมานั่งเล่นเปียโนกะว่าเล่นฆ่าเวลารอพายุสงบค่อยไปเล่นน้ำ อุตส่าห์มาแล้วจะให้กลับไปเลยก็ยังไงอยู่อะเนาะ พอเที่ยงในที่สุดฝนก็หยุดตก กิ๊บรีบชวนเพื่อนๆออกมาหาของริมชายหาด คิดซะว่าเป็นการวอร์มร่างกายก่อนจะไปว่ายน้ำ ทว่าหาอยู่แค่แป๊บเดียว ฝนก็เทลงมาอีกแล้ว กิ๊บกลับเข้าไปเล่นเปียโนอีกรอบ กลายเป็นว่าแทนที่ฝนจะหยุดพายุฝนดันหนักกว่าเดิม สู้อะไรก็อาจจะสู้ได้ แต่สู้ฟ้าดินคงไม่ได้หรอก สุดท้ายกิ๊บก็ยอมแพ้ แล้วมาเข้าร่วมงานเทศกาลแทน โอ้โห นี่เธอ พุงเธอออกนะเนี่ย ไว้วันหลังไปออกกำลังกายด้วยกันไหม วันที่ เก้าสิบแปด กิ๊บยังไม่ยอมแพ้ ลองมาเที่ยวทะเลอีกรอบ วันนี้โชคเข้าข้างค่ะ เพราะอากาศสดใสมากๆ กิ๊บลงมาว่ายน้ำทันที ตรงมาที่ทุ่นกลางน้ำ โฮชิเองก็ตามมาด้วย ออกกำลังกายที่สนุก และรู้สึกว่าเหนื่อยช้าที่สุดก็ว่ายน้ำนี่แหละค่ะ ไหนๆตรงนี้ปะการังก็สวย กิ๊บก็เลยชวนโฮชิ ดูปะการังรอบๆ บรรยากาศมันช่างดีเหลือเกิน ว่ายน้ำดูปะการังเสร็จกิ๊บก็มานอนอาบแดด ก่อนจะแวะขึ้นมากินข้าวเหนียวหมูย่าง กินเสร็จกิ๊บก็แวะมาเข้าห้องน้ำ เฮ้ย เฮ้ย ออกไป คนจะฉี่เดี๋ยว โอ้โไม่ได้ออกไปเดี๋ยวนี้ฉันจะเข้าห้องน้ำเอออ่ะเดี๋ยว
Nani?
เขายังโอ้โหประตูยังไม่ปิด มันไม่ได้ไหมอะประตูมันยังไม่ปิดเลยอะโอ้รักษาเนี่ยรักษาตัวหน่อยสิเดี๋ยวก็เป็นข่าวพอดีอะกิ๊บแวะมาดื่มที่บาร์ประจำเกาะพร้อมกับกดดูรางวัลปณิธานไปด้วย ตอนนี้กิ๊บมี ห้าพันสองร้อย แต้ม สามารถซื้อได้หลายอย่าง ที่เล็งๆเอาไว้ก็คือยาลดอายุ กิ๊บเห็นโซเฟียแก่แล้วกิ๊บไม่อยากแก่เลยอะแต่ต่อให้ซื้อยาอายุวัฒนะมา แต้มแรกก็ยังเหลือ กิ๊บก็เลยเลือกความสามารถดึงดูดใจมาด้วยอีกอันนึงวันที่ เก้าสิบเก้า วันนี้เป็นวันคริสต์มาส กิ๊บว่าจะออกไปฉลองข้างนอก โดยกะว่าจะทำอาหารมื้อใหญ่ติดมือไปเป็นของฝากเพื่อนๆ แต่ระหว่างทำจู่ๆเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น กิ๊บทำไฟไหม้ครัวอีกแล้ว ทั้งกิ๊บทั้งโมชิแตกตื่นทำอะไรไม่ถูกก่อนจะวิ่งออกนอกบ้าน แต่จะทิ้งไฟไว้ในบ้านแบบนี้ก็ไม่ได้ ด้วยความกลัวว่าไฟจะไหม้บ้านทั้งหลัง กิ๊บก็เลยรวบรวมความกล้า เดินกลับมาดับไฟโดยไม่พึ่งพนักงานดับเพลิง ไหนๆไฟก็ไหม้เตาแล้ว กิ๊บก็เลยซื้ออันใหม่ที่ดีกว่าเดิม แล้วก็มาทำอาหารมื้อใหญ่อีกรอบ ตกเย็นกิ๊บเปลี่ยนเป็นชุดแซนตี้ แล้วก็แวะมาฉลองที่บ้านเพื่อน ทำการเปิดของขวัญ แล้วก็มายืนร้องเพลงด้วยกัน สุดท้ายก็เรียกทุกคนมากินอาหารมื้อใหญ่ด้วยกัน ครั้งนี้มันเลิศตรงชุดเข้ากับงาน แถมอาหารก็อร่อยมากนี่แหละอะโฮชิเธอเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดของฉัน สุขสันต์วันคริสต์มาสนะ และแล้วในที่สุดวันที่หนึ่งร้อยก็มาถึง กิ๊บทำการโทรไปหา organize เลือกสถานที่จัดงาน fan meet ครั้งสุดท้าย โอ้โห มาถึงปุ๊บฝนตกเลยฮะ ด้านในกิ๊บตกแต่งสถานที่คร่าวๆไว้แล้ว พอทุกคนเข้ามาด้านในกันครบ กิ๊บก็เปลี่ยนชุดขึ้นเวที เพื่อร้องเพลงให้แฟนคลับฟังเป็นครั้งสุดท้าย ในที่สุดกิ๊บก็สามารถบรรลุเป้าหมายในการใช้ชีวิตหนึ่งร้อยวันของกิ๊บได้สำเร็จ ถึงแม้จะไม่มีเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวเลย แต่กิ๊บก็มีมิตรภาพมากมาย ถือว่าชดเชยกันได้เลยเนาะโอเคค่ะทุกคน เรามาปิดซีรีส์นี้ด้วยฉากสวยๆแบบนี้กันแล้วกันนะ กิ๊บเข้าใจนะคะว่าเพราะ The Sims มันไม่ใช่ Minecraft ทำให้คนที่ติดตามรอดูไม่มากเท่า แต่ทุกๆคนรู้ไหมหนึ่งร้อยวันไม่ว่าจะเป็นเกมอะไร ก็เป็นโปรเจกต์ที่ต้องใช้เวลาทำนานมากๆ ทุ่มเทเป็นเดือนกว่าจะเสร็จสักหนึ่งซีรีส์ เพราะงั้นใครที่ดูซีรีส์นี้แล้วชอบ ก็ฝากไปบอกต่อเพื่อนๆให้หน่อยนะคะ ถ้าคนมาดูกันเยอะๆ อย่างน้อยกิ๊บก็จะได้รู้สึกว่ามันหายเหนื่อยอะนะสำหรับกิ๊บตอนนี้ก็พักจาก Minecraft มาพอสมควรแล้วค่ะ ก็ได้เวลากลับไปเล่น Minecraft ต่อแล้ว เพราะฉะนั้น หนึ่งร้อย วันโปรเจกต์ต่อไปแน่นอนว่าต้องเป็น Minecraft บอกไว้ให้ว่าเกี่ยวกับตัวอะไรบางอย่างใหญ่ๆ นะ โอเค ลองเดาดูได้ค่ะว่ามันเกี่ยวกับอะไร แถมซีรีส์ต่อไปกิ๊บไม่ได้เล่นคนเดียวด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กิ๊บด้วยนะคะ มันจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงนะ โอเคค่ะ สำหรับซีรีส์นี้กิ๊บก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ซีรีส์ต่อไป ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ มาแล้วมาแล้วสติกเกอร์ลาย Gibpuri ลายใหม่ สามารถซื้อได้แล้วที่ LINE Store เป็นสติกเกอร์รูปแบบเติมคำ อยากให้พูดคำว่าอะไร พิมพ์เลย ลายเก่าๆก็ยังมีขายอยู่นะคะ อย่าลืมสะสมกันให้ครบนะ